สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะก็ พานายมาฟังนะครับมาดูมาชมนะครับในหัวข้อ ที่เหมือนจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่เหมือนเดิมนะครับ คือนะครับ Dynamic Crease Blepharoplasty นะครับเนาะภาษาอังกฤษคือศัลยกรรมตาแบบ Dynamic คืออะไรนะครับ ก็เป็นเทคนิคทำตาที่ผมทำมานานแสนนานแล้วนะครับเนาะ เป็นความลับที่ไม่บอกกับใครเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้คำว่า Dynamic เนี่ย มันคืออะไรยังไงนะครับเนาะ รายละเอียดก็ไปดูกันในคลิปนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วย นะครับ มีโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญเลยนะครับเนาะ <coughs> อ่ะมาดูกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็จะสังเกตว่าคำว่า Dynamic Crease แปลว่าอะไรแปลว่า Crease ว่ารอยพับนะครับ Dynamic Crease ก็คือว่า ชั้นตาที่ทำแล้วมาเป็นธรรมชาติเนี่ยคือตอนหลับตามันไม่ควรจะเห็นรอยพับ ถูกต้องไหมครับ ลืมตาเนี่ยเวลาลืมตาขึ้นมาถึงจะเป็นรอยพับให้เห็นโอเคไหมครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้ เป็นความหมายของคำว่า Dynamic Crease คือแบบนี้งั้นเนี่ยการทำตาเนี่ยถ้าเราทำได้ไม่ละเอียดพอนะครับ เวลาหลับตานะครับ ก็จะมีรอยพับอยู่ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ชอบเลยนะครับเนาะคนละเรื่องกับแผลเป็นนะครับ แผลเป็นเนี่ยมันมีแต่มันน้อยมากๆนะครับในตอนหลับตาเนี่ยถ้าเห็นอย่างมากที่ทำตาคือมีแผลเป็นจางๆนะครับ แต่ไม่ควรจะเห็นเป็นรอยพับ ที่เป็นรอยกรีดแล้วพับลึกลงไปอย่างนั้นนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า static ซึ่งไม่ธรรมชาติ นะครับเนาะ ผมว่าเราน่าจะเข้าใจนะครับ คนเพื่อนฝูงหลับตาเนี่ยใช่ไหมครับ เห็นเป็นรอยกรีดชัดเจน แล้วก็มีรอยบุ๋มลงไปเลยนะครับ เป็นรอยพับชั้นตา อันนี้เขาเรียก static นะครับ crease แต่ที่ผมทำเนี่ยเป็น dynamic crease ก็คือหลับตาแล้วเนี่ยไม่มีรอยพับ โอเคไหมครับ มันก็จะเป็นเทคนิคพิเศษที่ทาง DRK ทำไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิดีโอนะครับ หลับตาชั้นต้องประมาณนี้ ลืมตาชั้นถึงจะเกิดนะครับ ลองดูกัน เห็นไหมฮะ เนาะหลับตาหาย ลืมตามีชั้นตา เนี่ยเขาเรียกว่า dynamic crease คือมีชั้นตาเฉพาะตอนลืมตานะครับ <coughs> เนี่ยหลังผ่าตัดมันจะไม่ควรมี หลักลืมตาไอ้หลับตาเนี่ยมันไม่ควรจะมีชั้น ให้มองเห็นอาจจะมีรอยย่นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ควรจะเป็นชั้นลึกๆนะครับเนาะประมาณนี้เนาะ ไปต่อนะครับ เพราะเนี่ย Dynamic Crease Blepharoplasty ก็คือเทคนิคการทำตาของผมนั่นเองนะครับเนาะ เราเรียกว่า DRK Blepharoplasty นะครับก็จะมีเทคนิคพิเศษเฉพาะนะครับในการทำให้เกิด Dynamic Crease รวมถึงการทำให้เกิดแผลเป็นที่น้อยมากๆด้วยนะครับเนาะมันก็จะมีแทคนิค นะครับในการทำยังไงให้แผลมันน้อยๆนะครับเนาะ <coughs> ดูตัวอย่างนี้เป็นต้นหลังผ่าตัดเนาะ หลับตาก็ไม่เห็นรอยกรีดใช่ไหมครับลืมตาก็จะมีชั้นตาบางๆนะครับเนาะบังเอิญคนไข้แต่งหน้าเนาะ ก็เลยอาจจะ ทำให้เห็น ชั้นตาได้ไม่ค่อยชัดมาก โอ้เสียดายรูปไม่ขยับ เสียดายรูปไม่ขยับนะครับเนาะ จริงๆอาจเป็นวิดีโอไว้นะครับเนาะ น่าจะมันไม่ compat กับ iPad เนาะมันเลยเปิดไม่ได้เนาะขอประทานอภัย นะครับหลับตาก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นรอยกรีดจางๆนะครับแล้วก็แต่ไม่ควรจะมีรอยพับนะครับเนาะ มาดู case study กัน น้ำตาสองชั้นนี่ก็เคยให้ดูหลายรอบแล้วเนาะครับเนาะชั้นจะเป็นประมาณนี้คนไข้หลับตาก็ไม่มี รอย พับที่เห็นเป็นถาวรนะครับก็เห็นอาจจะเห็นเป็นรอยกรีดอย่างมากก็จางๆเท่านั้นเองอย่างนี้เป็นต้นเนาะสวยงาม สวยงามน้องตรงนี้เป็นเคสแก้ด้วยนะครับก็ดีขึ้นเยอะมากๆเลย สวยงาม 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 และสวยงามเนาะก็แปลสั้นๆได้ง่ายๆคือ Dynamic Crease คือการทำตาสองชั้นที่ชั้นตาเนี่ยจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนลืมตาตอนหลับตาเนี่ยจะไม่เห็นเป็นรอยกรีด ลึกๆแบบนั้นนะครับเนาะซึ่งอันนี้มันดู ugly ดูไม่สวยเลยนะครับเนาะก็เป็นเทคนิคที่เราเรียกว่า Dynamic Crease Blepharoplasty นะครับซึ่งผมตั้งชื่อของผมเองว่า DK Blepharoplasty นะครับซึ่งเราทำแบบนี้มาร่วม 20 ปีแล้วนะครับเนาะ ก็หวังว่า <coughs> น่าจะได้ความรู้กันประมาณนึงนะครับ <coughs> งั้นการทำตาเนี่ยไม่ใช่แค่ทำได้หรือไม่ใช่แค่ทำได้ดีนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำออกมาดีแล้ว ต้องเป็นธรรมชาติด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้สูงสุดนะครับในการทำตา เนาะก่อนจะแยกกันไปวันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DK Collagen Peptide 100% ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับกินวันละ1ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันก็บำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ